ที่ไหนมีผู้ประพฤติธรรม ที่ไหนมีพระสงฆ์องค์เจ้าเหล่าสมณพราหมณ์ผู้ฝึกตนอยู่คนเดียวผู้ ข่มผู้ทรมานกิเลสอยู่คนเดียว เอกะทเมติมตานัง ฝึกตนข่มใจตนอยู่คนเดียวทรมานกิเลสอยู่ พวกเทวดาเหล่านี้มักจะมาใกล้อยากจะได้ยิน ถ้อยคำยังโสธัมมัง เทเสนติสัพพทุกขาปนูทนัง อยากจะฟังธรรม อันเป็นไปเพื่อการบรรเทาทุกข์ เพราะนั้นเวลาเราสวดไปเนี่ย เราอาจจะกำลังแสดงธรรมอยู่ ให้แก่ผู้ที่เราไม่เห็นนั่นแหละเขาอาจจะได้ยิน อย่างเมื่อกี้เราพูด สุดท้ายว่าอากาสถาจะภุมมทาเทวานาคามหิทธิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจีรังราคันตุสาสนังอากาสถาจะภุมมทา ลองทำให้มันไพเราะสินิ่มๆอากาสถาจะภุมมทาเทวนาคามหิทธิกา เทวดา พญานาค บนอากาศและภาคพื้นแผ่นดิน ผู้มีฤทธิ์มีเดช เทวนาคามหิทธิกา เทวดาและพญานาคผู้มีฤทธิ์ อากาสถาจะภุมมทาบนอากาศและภาคพื้นแผ่นดินก็ดี ปุญญังโนอนุโมทันตุ จงมาอนุโมทนาชื่นชมยังบุญ ที่เราได้กระทำอยู่ในขณะนี้เนอ และเราเราแผ่บุญให้เขา บุญที่เราทำอยู่ในขณะไหนขณะนี้แหละขณะตีสองมานี้แหละมาอัตตานังทเมติมาทรมานตนอยู่อย่างนี้ มาข่มจิตข่มใจมาทรมานกิเลสอันเป็นยอดบุญ แล้วก็บอกเขามาชื่นชมกับบุญนี้เนออนุโมทนาเด้อ หลังจากนั้น จิรังรักขันตุศาสนังมาช่วยกันรักษาศาสนาอันดีงามของท่านไว้เนอให้จีรังยั่งยืน สุดท้ายเราก็ไล่ไปไล่ไปมาถึงบทสุดท้ายเหมือนจงใจจะบอก แก่เทวดาที่มีทุกข์เหล่านั้น จึงบอกว่า อนุโมทันตุโสถิงคัจฉันตุเทวตาคตา อากาสถาจะภุมมทาเทวานาคามหิทธิกาปุญญังโนอนุโมทันตุ โสทิงคัจฉันตุเทวตาคาตาเราบอกไปอย่างนี้ แปลว่าขอให้เทวดาพญานาค ผู้มีฤทธิ์มีเดชทั้งหลายบนอากาศและภาคพื้นแผ่นดิน ผู้มาอนุโมทนาอย่างบุญนี้แล้ว จงกลับคืนไปสู่สถานของตนเองด้วยความเป็นสุขปลอดภัยโสถิงคัจฉัน ตุเทวตาคตาไปไปพากันกลับไปด้วยความโสถีด้วยความปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะ